สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนากันนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ เริ่มต้นกันที่แนวทางเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ให้วิ่งรูดที่หลักเจ็ดกับหลักแปดนะคะ ฟันแปด ชุดสองตัวก็ได้แก่ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดห้า และก็แปดสองนะคะ ต่อด้วยเม็ดเดียว แปดสี่ และ สามแปดสี่ นะคะ แนวทางเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ไปดูต่อกันที่แนวทางลาวพัฒนานะคะ ของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็ให้วิ่งรูดที่หลักศูนย์กับหลักสอง ฟันที่ศูนย์นะคะ ชุดสองตัวก็ได้แก่ สองแปด สองสี่ สองสาม ศูนย์สาม และก็ศูนย์แปดนะคะ ต่อด้วยเม็ดเดียว ศูนย์สี่ แล้วก็ หกศูนย์สี่ นะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ ของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ไปดูต่อกันที่เลขธูปเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางฮานอยกับลาวพัฒนานะคะ ก็จุดแล้วก็ได้ตัวเลขหกสามเจ็ดนะคะผู้ชมก็ไปตัดเล่นเอานะคะฮานอยกับลาวพัฒนานะคะ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แนวทางเจ๊ฟองเบียร์ แปดแปด นะคะ ไปดูต่อกันที่แนวทางแอดมินแม่น้ำหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางฮานอย ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ วิ่งรูดที่หลักหกกับหลักสอง ฟันหก ชุดสองตัวก็ได้แก่ หกสอง หกเก้า หกแปด สองเก้า สองแปด และ เก้าแปด นะคะ ต่อด้วยชุดสามตัว หกสองเก้า หกสองแปด ศูนย์เก้าแปด และ สองแปดเก้า นะคะ ต่อด้วยแนวทางลาวนะคะ ยี่สิบสอง ตุลาให้วิ่งรูดที่หลักสองกับหลักเจ็ด ฟันที่สองนะคะ ชุดสองตัวก็ได้แก่ สองเจ็ด สองสาม สองแปด เจ็ดสาม เจ็ดแปด และ สามแปด นะคะ ต่อด้วยเลขสี่หลัก สองเจ็ดสามแปด นะคะ มาดูต่อกันที่แนวทางอาจารย์เต้ยกันบ้างนะคะ ซึ่งก็ให้แตกมา แปด วันติดแล้วนะคะฮานอยนะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์เต้ยก็ให้ฟันที่หลักหกนะคะ วิ่งรูด แปด กับ หก ชุดสองตัวก็ได้แก่ หกสี่ หกเจ็ด หกสอง แปดเก้า แปดห้า แปดหนึ่ง ต่อด้วยชุดสามตัวนะคะ หนึ่งสี่เจ็ด นะคะ ต่อด้วยเลขหมัดเดียว สามสี่ นะคะ คุณผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ แนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะคะ อาจารย์เต้ยนะคะ ต่อด้วยแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ให้วิ่งรูดที่หลัก แปด ชุด สอง ตัวก็ได้แก่ แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หก และก็ เก้า หก นะคะ ต่อด้วยเลขสี่หลัก แปด หก แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ต่อด้วยเลขสามตัว หก แปด เจ็ด แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า นะคะ แนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ ก็จุดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า